สวัสดีครับ ช่างแจ็ค เจ เอ แอร์คาร์เซอร์วิส ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้พาชม Suzuki Swift ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นครับผม ตอนนี้วัดอุณหภูมิหน้าช่องลมอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา ตรวจเช็คภายนอกแล้วไม่พบจุดรั่วนะครับ แรงดันด้าน low ตอนนี้ครับอยู่ประมาณ ยี่สิบ นิดๆนะครับ แล้วก็ด้าน high อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โดยประมาณครับผม การรื้อตู้แอร์เพื่อตรวจเช็คจุดรั่วนะครับ จะต้องรื้อด้านหน้าบริเวณนี้ด้วยครับ เพราะว่ามีน็อตซ่อนอยู่หลายจุดเลย Swift จะต้องรื้อคอนโซลแบบนี้นะครับรื้อเยอะนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นชุดเปลือกตู้นะครับ แล้วก็ตู้แอร์ที่ออกมาแล้ว รถลูกค้า เก้า ปีครับผม ไม่เคยเปลี่ยนตู้ไม่เคยล้างตู้นะครับ อ่า จุดรั่วก็จะอยู่ประมาณด้านบนนี้ครับ มีคราบน้ำมันชัดเจนครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีรอยหนวงหนูบุกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีพวกเศษขยะ แล้วก็มีขี้หนูนะครับ ชุดเปลือกตู้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้เทียบจากValeoนะครับ รับประกันให้ หก เดือนครับผม แล้วก็เปลี่ยนกรองฟิลเตอร์แอร์ Protech นะครับ แล้วก็ชดเชยน้ำมันคอม Oil แปด ตัวช่องลมนอกช่องนี้นะครับ ที่หนูนำความสกปรกเข้ามาด้านใน ลูกค้าเลือกให้ช่างปิดแบบเจาะรูนะครับ จะได้ใช้งานเปิดช่องลมนอกได้ตามเดิม เติมน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับผม เติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลัง test ระบบอยู่ ด้าน low อยู่ประมาณ สามสิบ นิดๆนะครับ แล้วก็ด้าน high ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวไปดูความเย็นด้านในครับ ด้านในประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความเย็นหน้าช่องลมตอนนี้ครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด องศา ก็ control อยู่ที่ low แล้วก็พัดลมเบอร์ สาม นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Suzuki Swift สองพันสิบสาม ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า เก้า วันนี้สวัสดีครับผม